เฮ้ย เฮ้ย
เป็นอะไรบิว
คาซีทอะสิมันหล่นจากแท็กซี่อะดูสิพังหมดแล้วเนี่ย
บิวดิ
เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นโดนฉุดอะ ตั้มคะเราต้องช่วยเขานะคะ
เฮ้ยคุณ เป็นไรไหมครับเนี่ย
เฮ้ยหยุดนะเว้ย แกจะเอาเมียฉันไปไหนวะ คุณไม่ต้องมาห่วงผม ไปช่วยเมียผมก่อน
งั้นเราไปด้วยกันมาเดี๋ยวผมช่วย
เฮ้ย โอ๊ย คุณผมไปไม่ไหวอ่ะ หัวใจผม โอ๊ย ผมเป็นโรคหัวใจตื่นเต้นมากไม่ได้ คุณรีบไปช่วยเมียผมก่อน ผมไหวละ
ตั้มคะเร็วเข้าค่ะ
ไปเดี๋ยวไปเอารถก่อน เฮ้ยบิว มันอยู่นู่น
อย่าขับเข้าไปใกล้มากนะคะเดี๋ยวมันรู้ตัว
เฮ้ยบิว รถมันจอดพอดีเลยอะเอาไงดี
เดี๋ยวฉันจะลงไปถ่วงเวลามันเองค่ะ คุณก็หาวิธีแอบขึ้นไปบนแท็กซี่ให้ได้นะคะเราเนี่ยจะได้รู้จุดหมายปลายทางของมัน
โอเค ตามนั้นแล้วกัน บิว ระวังตัวด้วยนะบิว
ค่ะ
นี่คุณลงมาคุยกันหน่อยสิ
เป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ยมายืนขวางรถผมทำไม ดูดิครับมันยังไม่หลบไปอีก
ลงมา ลงมาเลย
เอาไงดีครับคุณ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเราลงไปด้วยกันนะ แล้วก็ถามมันว่ามันต้องการอะไร ถ้ามันเป็นมิจฉาชีพเนี่ย พวกเราไม่ต้องกลัวเลย เรามีผู้ชายทั้งสองคน
จริงของคุณ คุณมายืนขวางหน้ารถผมทำไมเนี่ยคุณต้องการอะไร
ก็คุณทำคาร์ซีทลูกฉันพังอ่ะคุณต้องชดใช้
ฮะ คาซีทอะไรวะ
โอ้ยก็เมื่อกี้ฉันนั่งรถคุณมาฉันยังเอาของไม่หมดเลยแล้วคุณก็ขับรถออกไปอ่ะฉันวางคาร์ซีทไว้ที่ท้ายกระโปรงหลังอ่ะแล้วมันก็หล่นแล้วก็พังหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยว คุณเนี่ยวางของไม่เป็นที่เองคุณจะมาโทษผมแบบนี้ได้ยังไง
เฮ้ย ไม่รู้แหละลูกฉันไม่มีคาร์ซีทใช้แล้วคุณจะรับผิดชอบยังไง
นี่คุณไม่รอบคอบเองนะนี่คุณเป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ย
เออ คุณพูดถูก ฉันผิดเองอะ ฉันไม่คิดค่าเสียหายคุณก็ได้ คุณรีบขึ้นรถไปปะก่อนที่ฉันเปลี่ยนใจไปสิ
ไปเรารีบไปเถอะเสียเวลามามากพอแล้ว รีบไปเถอะครับผมอยากกลับบ้านแล้วอะ
บิวเหรอ ตอนนี้ผมปลอดภัยดีนะ คุณฟังผมไม่ดีนะ โจรเนี่ยมันสั่งให้คนขับแท็กซี่ขับออกนอกเมืองข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปคุณรีบตามมานะบิวอย่าให้หลงนะ บิว คุณฟังผมอยู่หรือเปล่าบิว คุณได้ยินผมไหม บิว ทำไมคุณไม่ตอบเลยอะ เฮ้ย แบตมาหมดอะไรตอนนี้วะเนี่ย เวนเอ้ยเราจะติดต่อบิวยังไงวะเนี่ย
โอ้ย คุณได้เรื่องอะไรไหมครับ
ฉันเนี่ยวางแผนให้สามีฉันแอบขึ้นไปที่ท้ายรถแล้วก็โทรบอกทางกันอะ
โอ้ยคุณเก่งมากเลยอะ
แต่ว่าเราโทรคุยกันอยู่ดีๆอะก็ขาดการติดต่อไปเลยอะ
เอ้า แล้วทำไมคุณไม่ขับรถตามไปล่ะครับ
ฉันขับอยู่ห่างๆเพราะว่ากลัวมันจะรู้แต่มันห่างเกินไปอะฉันก็เลยตามไม่ทัน
เฮ้ย เวรละ
แต่ว่าฉันได้ข้อมูลมานะสามีฉันบอกว่าโจรอ่ะมันให้คนขับแท็กซี่อ่ะขับออกนอกเมืองข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปคุณพอจะเดาออกไหมอ่ะว่ามันไปที่ไหน
เออ ผมไม่รู้หรอกครับ
โอ๊ยฉันจะทำยังไงดีอ่ะถ้าสามีฉันเป็นอะไรไปอ่ะฉันจะอยู่ยังไงอ่ะ
เออเออ เอางี้นะ คุณคาดกับเขาตรงไหนอะ เราตามไปตรงนั้นก่อนบางทีอาจจะมีเบาะแสอะไรก็ได้ แล้วคุณก็พยายามโทรหาสามีของคุณไว้นะ บางทีที่มือถือมันตัดไปอาจจะเป็นเพราะสัญญาณก็ได้
จริงด้วยอ่ะ
งั้น เรารีบไปกันเถอะครับ
ไปค่ะ
โอ๊ย
ทำไมแบตมันต้องมาหมดตอนนี้ด้วยวะเนี่ย ทำยังไงดีวะ โอ้ย เฮ้ย สีเหรอ ได้การละ อย่างนี้บิวต้องเห็นแน่ๆ
ทำไงดีอ่ะเราต้องพลัดหลงกับเขาแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณ ดูไอ้นี่ดิ
มีอะไรอ่ะ เฮ้ย ผัวฉันต้องเป็นคนทำไว้แน่ๆเลยอ่ะ เรารีบไปกันเถอะค่ะไป
สีอยู่ตรงนี้ ต้องที่นี่แน่ๆเลยอะ
คุณเข้าไปก่อนเลยครับเดี๋ยวผมตามเข้าไป
โอเค โอเค ตามนี้
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยนี่แกเข้ามาได้ไงวะ
ก็ผมเห็นคุณฉุดผู้หญิงคนนี้มา
ฉุด ใครฉุดคะ ผู้ชายคนนี้เป็นผัวฉันเองค่ะ
ก็ผมเห็นเขาเอาผ้าเช็ดหน้าโปะยาสลบคุณนี่
โอ้โหคุณไปกันใหญ่แล้ว คืองี้ครับเมียผมเนี่ยเขาอยากจะอ้วก ผมก็เลยเอาผ้าเช็ดหน้าเนี่ยปิดปากไว้ไม่ให้เขาอ้วกครับเรื่องก็แค่นี้เอง
จริงค่ะ ผัวฉันนี่แหละค่ะ ที่ช่วยฉันไว้ตั้งหาก
เดี๋ยวนะ นี่ผัวคุณถ้านี่ผัวคุณแล้ว ผู้ชายอีกคนเป็นใครอ่ะ
ผู้ชายคนไหนเหรอคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งครับเขาอ้างว่าเป็นสามีคุณ แล้วเขาขอให้พวกผมเนี่ยมาช่วยคุณ นี่ผมถึงได้แอบตามคุณมานี่ไง
ผู้ชายที่ตัวอ้วนๆหน้าตาขี้โกงขี้โกงหน่อยไหมคะ
แล้วเขาก็บอกนะครับว่าเขาเป็นโรคหัวใจไม่ค่อยสบายด้วยครับ
ฉันว่าคุณโดนเขาหลอกแล้วล่ะค่ะ ก็มันนั่นแหละค่ะ ที่เป็นโจรโปะยาสลบฉัน ดีนะคะที่ผัวฉันเนี่ยมาช่วยไว้ทัน แล้วที่มันตอแหลว่ามันเป็นโรคหัวใจเนี่ย เพราะว่ามันโดนผัวฉันชกมาค่ะ
เดี๋ยวนะครับแล้วถ้าไอ้หมอนั่นเป็นโจร เฮ้ยแล้วเมียผมอะ ตอนนี้เมียผมอยู่กับไอ้โจรนั่นน่ะ ทำยังไงดีวะเนี่ย
เดินไป อยู่ที่นี่ล่ะ และอย่าไปไหนด้วย อย่างนี้แหละถึงจะขายได้ราคาดี
เฮ้ย ไม่เป็นไรนะบิว เจ็บตรงไหนไหม ไอหมอเนี่ยเป็นโจรตัวจริงบิว คุณผู้หญิงคนนี้เขาโดนมันโปะยาสลบมา
แล้วคุณคนนี้ก็คือ
สามีตัวจริงของฉันเองค่ะ
นี่ เราช่วยคนผิดเหรอเนี่ย
ใช่สิ
น้อยแกกล้าหลอกฉันเหรอไอ้สารเลว
บิว
เฮ้ย
เฮ้ย
โหแจ้งตำรวจเลยค่ะคนแบบเนี้ยต้องให้มันนอนคุกยาวๆ กล้ามาหลอกฉันได้ไงเจ็บใจจริง
น้องคะเช็คบิลเลยค่ะ
ยอดทั้งหมด 1,436 บาทครับ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมกระเป๋าเสื้อขาด แล้วกระเป๋าตังค์ฉันก็หายด้วยอ่ะ
แล้วแบบนี้จะทำไงครับ
ถามโง่ๆกระเป๋าตังค์ฉันหายเนี่ย แล้วจะเอาอะไรจ่ายล่ะ
ลุงครับ ผมเอากระเป๋าตังค์เนี่ยมาคืนให้ลุงแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่จับโจรอย่างเดียว เก็บเก็บเก็บ โอ๊ย โหยฟุกทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้วะ
โทษพี่
เออเร็วช่วยเก็บเร็ว
พนักงาน ไปไหนกันหมดอ่ะ
ผู้หญิงคนนั้นกำลังขโมยตังค์ลุง เอาไงดีวะพี่
เอางี้ สวัสดีครับคุณลูกค้า ไอ้ฟุกรับออเดอร์
ไม่ทราบว่าลูกค้ารับอะไรดีครับ
คุณลุงครับ คุณลุงอย่าเพิ่งโวยวายนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาขโมยกระเป๋าตังค์ลุงไปครับ พวกผมเนี่ยกำลังซ้อนแผนเอากระเป๋ามาคืนลุงอยู่ครับ
เอาสเต็กเนื้อค่ะ แล้วก็ สลัดกุ้ง สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ นักเก็ต แล้วก็น้ำส้มแก้วหนึ่งค่ะ
ได้เลยครับ
สั่งเยอะซะด้วย คอยดูนะ จะเล่นงานให้เข็ดเลย โทษนะครับ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นครับคุณลูกค้า
กระเป๋าตังค์ฉันหายอ่ะ
อ๋อ งั้นเหรอครับ งั้นเอาเป็นว่า โอนจ่ายก่อนไหมครับ
นี่ เงินฉันหาย ยังจะให้ฉันจ่ายค่าอาหารอีกเหรอ บ้าหรือเปล่าเนี่ย คิดว่าฉันจะมีกระจิตกระใจโอนค่าอาหารหรือไง
ยังไงก็ต้องจ่ายนะครับคุณลูกค้า กระเป๋าตังค์หายก็อีกเรื่องหนึ่ง ส่วนอาหารที่คุณลูกค้าสั่งมาทานเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันครับ
พวกแกบ้าหรือเปล่า ฮะ ฉันบอกว่ากระเป๋าตังค์ฉันหายไง
ถ้าคุณลูกค้าไม่จ่ายเนี่ย ทางร้านเราจำเป็นต้องเรียกตำรวจนะครับ
โหย ก็ได้วะ เอา QR code มา เฮ้ย บ้าจริง เลยต้องจ่ายค่าอาหารตั้งแพง รู้เงี้ย ไม่น่าสั่งเยอะเลยเรา
<coughs> ว่าไงนะครับ
ไม่มีอะไร เรียบร้อยละ อาหารที่เหลือห่อให้ฉันด้วย
ฟุกเดี๋ยวห่ออาหารให้ลูกค้าด้วย
ครับพี่
คิดตังค์ลุงด้วย
ครับลุง
ไหนๆกระเป๋าตังค์ก็หายแล้ว ฉันคงไม่โดนจับได้หรอกมั้ง
ของคุณลุงทั้งหมด120 บาทครับ
จ่ายสดนะ
ครับผม
เฮ้ย นั่นมันกระเป๋าตังค์นี่หว่า ไปอยู่นั่นได้ไงวะ ในเมื่อเราเอามาแล้วนี่หว่า แล้วทำไมมันถึงกลับไปอยู่ที่เดิมได้อะ
อาหารที่คุณลูกค้าให้ไปห่อเนี่ยได้แล้วครับ
ขอบใจนะ
เรียบร้อยดีไหมฟุก
เรียบร้อยดีครับพี่
อ่ะเดี๋ยวก่อนครับ จะรีบไปไหนล่ะครับกระเป๋าตังค์คุณหายไม่ใช่เหรอครับ
เออคือว่า ไม่ต้องละไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันหาเอง
ไม่เป็นไรไม่ได้นะครับคุณลูกค้ากระเป๋าตังค์คุณหายทั้งทีอ่ะเอางี้เดี๋ยวผมเปิดกล้องวงจรปิดเช็คให้นะครับ
อย่านะ
เอาหรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยมีอะไรปิดบังที่ไม่อยากให้พวกเราเห็นอยู่ครับ
พวกแกพูดอะไร อย่ามาพูดจามั่วซั่วแถวนี้นะ กระเป๋าตังค์ฉันจะหายที่ไหนมันก็เรื่องของฉันพวกแกไม่ต้องมายุ่ง เฮ้ย ตำรวจ
อ้าวคุณตำรวจมาพอดีเลยนะครับพอดีว่าลูกค้าคนนี้ทำกระเป๋าตังค์หายที่ร้านนะครับ
ผมได้รับแจ้งเรื่องโจรขโมยกระเป๋าพอดีเลยครับ
โจรขโมยกระเป๋า
ผมนี่แหละครับเป็นคนแจ้งตำรวจเอง
อะไรนะ
คุณตำรวจครับในร้านนี้เนี่ยมีโจรขโมยกระเป๋าตังค์อยู่คนหนึ่งครับซึ่งคนคนนั้นเนี่ยก็คือผู้หญิงคนนี้ครับ
อะไร พูดเรื่องอะไรของแกฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ถ้ายังไม่รู้เรื่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยให้คุณตำรวจดูนะครับจะได้รู้เรื่องนะ นี่ครับ
ผมขอจับคุณในข้อหารักทรัพย์ผู้อื่นครับ
เออคุณตำรวจคะฉันว่ามันต้องมีเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยอะค่ะคุณตำรวจฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดได้อธิบายหมดแล้ว คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด ถ้าคุณให้การเท็จโทษจะหนักกว่าเดิมนะครับ
โหเว้ย พวกแกรู้เรื่องแต่แรกทำไมไม่บอกฉันวะ
เอาต้องบอกคุณก็หนีสิครับ
โหเว้ย
เชิญครับ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วย
ปล่อยสิคุณตำรวจ ฝากไว้ก่อนเถอะ
ลุงครับ ผมจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพื่อเป็นการตอบแทนที่พวกนายทั้งสองคนเนี่ยทำความดีความชอบให้กับร้านของฉัน เบ ฉันขอแต่งตั้งให้นายเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านของฉัน ส่วนฟุก ฉันก็ขอแต่งตั้งให้นายเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้านของฉันเหมือนกัน รวมทั้งฉันเนี่ยก็จะขึ้นเงินเดือนให้พวกนายตามตำแหน่งอีกด้วย
ขอบคุณครับบอส
ขอบคุณมากครับบอส ผมสัญญานะครับว่าผมจะตั้งใจทำงานในตำแหน่งผู้จัดการร้านของเราเนี่ย ให้สมกับที่บอสเนี่ยแต่งตั้งพวกเรามาเลยครับ
แค่ที่นายทำอยู่ทุกวันเนี่ยก็ดีมากแล้วล่ะ เบ ขอบใจมากจริงๆนะ ที่ทำให้ลูกค้าไว้วางใจร้านของเรามากกว่าเดิม
ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะยังไงเนี่ยผมก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วอะ
ดีแล้วล่ะ ทำต่อไปนะ